สวัสดีครับ วันนี้ พบกับ พวกเรานะครับนครปฐมโฟล์คลิฟต์ อ่านี่เป็นรถไฟฟ้านะครับยี่ห้อ NICHIYU นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นี่ก็จะเป็นเสาสอง สามเมตรนะครับ อ่า เสาสองท่อนนะครับ นี่ก็คือโอ้โหยองสภาพ เหมือนใหม่เลยนะครับ นี่ก็คือยก ได้ อ่า ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า นะครับเราก็ดูจาก นะครับเลขสิบห้าเนี่ยนะครับ เป็นหลักเนาะ นะครับเสานะครับอุปกรณ์ safety ไฟครับ ถ่วงค่อนข้างครบเลยนะครับ ไฟนะครับกระจกมองข้างทั้งสองข้างนะครับ คือการขึ้นอย่างถูกต้องนะครับ นะ เบรกมือนะครับ มีไฟฟ้าครับ มีเบรก อืม ไฮดรอลิกนะครับ ค่อนข้างครบเลยนะครับนี่ครับ แผ่นเพลทนะครับ บอกนะครับอันนี้เป็นรุ่น เอฟ บี นะครับ หนึ่งห้า พี เอ็น นะครับ เจ็ด เจ็ด ซี ซี สามร้อยนะครับ แล้วก็ผลิตปี สองพันสิบเก้า นะครับ เอ่อ สี่สิบแปด โวลต์นะครับความจุแบตเตอรี่ ครับสภาพ ดูนะครับกระบอกสูบ เหล็ก ครับโซ่นะครับ ข้างใหม่เลยนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ ทักทายนะครับพูดคุย สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับแบบยืนขับก็มีนะครับ ยาง นะครับ ยางตันนะครับยางลมมีครบเลยนะครับแฮนด์ลิฟต์ นะครับนี้เหมาะมากเลยนะครับ สำหรับยกของ ใช้คนนะครับเดิน ก็ สอบถามมาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า แปดนะครับเจ็ด สี่ สาม สี่ แปด แปด แปดนะครับตองแปดน้องนะครับ ก็พบกับผมได้เลยนะครับให้คำแนะนำได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้นะครับก็รีวิวเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ คลิปหน้า นะครับพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกหลายๆคันเลยนะครับทั้งรถน้ำมันรถแก๊สด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ